วันนี้เรามาอยู่ที่ Artisan Cafe นะครับ อยู่ที่ซอยติวานนท์ซอย 3 อยู่ใน หายากนิดหนึ่งเนาะอยู่ปากซอยแหละนะครับ อยู่ในอู่ที่เขามีการล้างรถกันนะครับ อยู่ตรงข้ามกระทรวงสาธารณสุข ใครว่างๆลองมาชิมกาแฟที่นี่นะครับ